สมาคมลูกยางประกาศชื่อวอลเลย์บอลหญิงไทยลุยชิงแชมป์เอเชีย 2023 ที่จังหวัดนครราชสีมา สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยประกาศรายชื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงเข้าร่วมแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย 2023 ที่จังหวัดนครราชสีมา ระหว่างวันที่ 30 สิงหาคมถึง 6 กันยายน โดยมีรายชื่อดังนี้ ตัวรับอิสระปิยนุชแป้นน้อย สุภัตราไพโรจน์ เซตเตอร์ พรพรรณ เกิดปราชญ์ สิริพรมานกิจ บอลเร็ว ทัดดาวนึกแจ้ง จรัสพรบรรดาศักดิ์ วิมลรัตน์ธนพันธ์ หัตถยาบำรุงสุข หัวเสา ชัชชุออนโมกศรี อัชราพรคงยศ วิภาวีศรีทอง ศศิภาพรจันทวิสูตร บี้หลัง ธนัชชาสุขสด พิมพิชยากกรำ เจ้าหน้าที่ทีม สมชายดอนไพรยอด ผู้จัดการทีม ดนัยศรีวัชระเมธากุล หัวหน้าผู้ฝึกสอน ชำนาญดอกไม้ผู้ฝึกสอน วรรณาบัวแก้ว นุสราต้อมคำ ธีรศักดิ์นาคประสงค์ ทิพรัตน์แก้วใส นักกายภาพบำบัด ประวิตรเปรมธีระสมบูรณ์ แพทย์ประจำทีม และพิมวัฒน์บุญจันทร์ เทรนเนอร์ สำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยอยู่ในกลุ่ม A ร่วมกับออสเตรเลีย กับมองโกเลีย โปรแกรมรอบแรกมีดังนี้ วันที่ 30 สิงหาคม 2566 เวลา 18 นาฬิกา ไทยพบออสเตรเลีย แข่งขันที่สนามชาติชายฮอลล์ วันที่ 1 กันยายน 2566 เวลา 18 นาฬิกา ไทยพบมองโกเลีย แข่งขันที่สนามชาติชายฮอลล์ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐสปอร์ต อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด่นในครั้งต่อไปค่ะ